ที่บูธ Toyota นะครับที่ผมจะพามาดูแน่นอนนะครับว่า Toyota เนี่ยก็จะมีรถไฮไลท์นะครับเป็นรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ที่เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เลยก็คือในส่วนของ Line จี อาร์ Sport นะครับไม่ว่าจะเป็น Corolla Cross จี อาร์ Sport นะครับ Fortuner จี อาร์ Sport นะครับแล้วก็ที่ใหม่ล่าสุดก็คือ ซี เอช อาร์ จี อาร์ Sport นะครับไปขับกันมาแล้วนี่เป็นรถคันหนึ่งครับในกลุ่ม crossover ที่แบบขับดีมากๆแม้ว่าบ้านเรายังไม่ได้ ทำการ minor change นะหน้ายัง ไฟหน้ายังเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าก็มีการตกแต่ง part ที่เป็น part จี อาร์ Sport เวอร์ชันประเทศไทยเข้าไป ล้อแม็กใหญ่ขึ้นเป็นขนาด สิบแปด นิ้วนะครับสีดำปัดเงาก็เข้าชุดกันหมดนะครับมีสเกิร์ตรอบคันบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบภายในก็ตกแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยมีโลโก้ จี อาร์ นะครับแล้วก็ ด้านบนสุดของพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็น ลายฉลุนะครับสไตล์สปอร์ตหน่อย พวกนี้เราก็เคย ให้ดูกันมาหมดแล้ว push start นะครับเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองแรงม้านะครับหนึ่งร้อยหกสิบสามนิวตันเมตรสำหรับกำลังมอเตอร์ไฟฟ้านะครับก็ทำงานร่วมกับ เครื่องยนต์ เบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตรนะฮะ นี่ ราคาเนี่ยถูกกว่า Corolla Cross นะครับที่อยู่ข้างๆของผมเนี่ยที่เป็นเกรด จี อาร์ เหมือนกันนะนะครับถูกกว่า ถูกกว่ามากถึง หกหมื่น บาทเลยทีเดียว แต่ว่าได้ช่วงล่างดีกว่านะ เจ้านี่มันจะเป็นแบบ torsion beam นะครับช่วงล่างทางด้านหลังแต่ว่าจุดเด่นไปอยู่ที่เรื่องของห้องโดยสารกว้างขวางเก็บได้เยอะนะครับ อ่านั่งหลังเนี่ยจะสบายกว่าแต่ว่าช่วงล่างก็จะเก็บอาการ สู้ เจ้า ซี เอช อาร์ จี อาร์ Sport ไม่ได้ อย่างอันนี้ก็จะเป็น Yaris Ativ นะครับ ข้างๆกันก็ยังมี Corolla Altis นะครับ นี่ Corolla Altis นะครับ เป็น จี อาร์ Sport เช่นเดียวกันนี่ก็เปิดตัวไม่นานนะครับหน้าตา ใหม่ละนะครับเราก็รีวิวไปแล้วตอนที่เราไปรีวิวเป็นคันสีแดงเนาะ ขับดีครับขับดีครับขับดีมาก นะฮะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันบาทนะครับ อ้าวแล้วก็รถใหม่เลยนะครับก็คืออะไร Veloz Veloz เนี่ยนะครับมีดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คุณจะต้องแบบดาวสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ผ่อน สี่สิบแปด เดือนนี่สำหรับ Veloz โอ้ขับไปเชียงรายกันมาแล้วนะครับสำหรับตัวรถนะมีพวก Safety Sense มาให้ด้วยนะครับ แต่ยังไม่มีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับนี่สีแดงที่เราแบบว่า พาไป เชียงรายมา Corolla Cross นี่ อันนี้เขาแต่งเหรอ เออนี่เขาใส่สเกิร์ตมาแล้วนะ นะครับ อ๋อเขามีแบบว่าติดตั้ง T-Connect นะครับ ก็ระบบเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันมือถือครับ อืมอืมอืม ไม่น่าเชื่อนะ Corolla Cross ราคาแพงกว่า ซี เอช อาร์ ไปแล้ว เบาะสีน้ำตาล อันนี้เขาแต่งเป็นนี่นะ Modellista เออชุดแต่ง Modellista นะครับ โอ้ราคาจำหน่าย รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วเนี่ยตกไปล้านสองแสนเก้าพันบาทโห คือบางทีมาตัวนี้ก็แบบ ไอ้รุ่นรุ่นนั้นก็ราคาล้านต้นๆรุ่นนี้ก็ราคาล้านต้นๆเอาอะไรดีใช่ไหมครับล้านสองเนี่ยซื้อรีโวก็ได้นะ นะครับนี่มีสติ๊กเกอร์หกสิบปี Anniversary แล้วนะครับ Toyota ปีนี้ นี่สไตล์ Modellista ยังมีนี่ Modellista ของ Hilux Revo นะครับอ๋อนี่เขาแบ่งโซนไงบูธ Toyota คือเขาแบ่งว่า ฝั่งซ้ายถ้าเราหันหน้าเข้าบูธฝั่งซ้ายเป็นเกรดพวก จี อาร์ ฝั่งขวานี่เป็นแบบ Modellista นะครับ คัมรี่นะครับหนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท นี่ก็ปรับ Minor Change เมื่อปีที่แล้ว นะไปขับกันมาแล้วมีรีวิวแล้วนะครับ มีทั้งเกรดอ่า สองจุดห้า ไฮบริดนะครับแล้วก็เกรด สองจุดห้า เบนซิน รถไฮไลท์นะครับในบูธเลยก็คือรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก Toyota นะครับ บี แซด โฟร์ เอ็กซ์ นะครับตัวนี้เป็นคอนเซปต์ใช่ไหมครับแต่หน้าตา ที่ขายจริงๆก็ก็แบบนี้แหละนะครับ บี แซด เนี่ยก็มาจากคำว่า Beyond Zero นะครับก็คืออนาคต Toyota ต้องการที่จะลดในเรื่องของค่ามลพิษต่างๆอยู่แล้วนะครับ รถยนต์ไฟฟ้าก็จะเป็นหนึ่งในนั้นที่ Toyota นั้น ทำนะครับ คือตัวนี้เนี่ยนะครับ จริงๆในต่างประเทศตอนนี้เขาขายอยู่สองเกรดนะครับคือเกรดที่เป็นขับสี่กับเกรดที่เป็นขับสองนะครับ ก็ภาพรวมเนี่ย ถ้าเป็นเกรดที่เป็น ขับสี่เนี่ยมันจะวิ่งได้ระยะทางประมาณสี่ร้อยหกสิบกิโลเมตรนะครับต่อการชาร์จหนึ่งครั้งแต่ถ้าหากว่าเป็นเกรดที่เป็นขับสองเนี่ยมันจะวิ่งได้ประมาณห้าร้อยกิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับศูนย์ถึงแปดสิบ เปอร์เซ็นต์สำหรับแบตเตอรี่นะครับใช้เวลาชาร์จจาก quick charge ประมาณสามสิบนาทีนะครับนี่นี่หน้าตาตัวรถก็จะแบบดูอนาคตมากนะครับโอ้ออรอบคันนะครับก็จะเน้นเรื่องของความมีเส้นสายที่เฉียบคมมากๆนะครับพร้อมกับจุดชาร์จของเขานะครับด้านท้ายเส้นสายก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี Light Bar เห็นไหมแล้วดูแม้แต่เรื่องของไอ้ สปอยเลอร์เนี่ยการออกแบบก็จะแตกต่างจากรถที่เราเคยเห็นกันเนาะเออมันจะเป็นแบบ เฉียงๆนะครับเสาอากาศเป็นแบบ shark fin อ่า แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับหมดเลยนะครับตัวเนี้ยที่เอามาโชว์เนี่ยเขาบอก เอ ดับเบิลยู ดี นะครับก็คือเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะครับ แต่ว่าตัวขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยนะครับ คือ ความแรงของกำลังมอเตอร์จะเยอะกว่านะครับสองร้อยกว่านะครับแล้วก็ส่วนของแรงบิดเนี่ยก็จะสูงมากกว่าแต่ถ้าเป็นตัวขับสองเนี่ยนะครับ ก็จะมีแรงม้าประมาณสักสองร้อยสี่แรงม้า นะครับแรงบิดก็ถือว่าพอตัวนะครับแต่ว่าจะ drop ลงมาแต่ว่าจะวิ่งได้ระยะทางที่ไกลมากกว่าในรุ่นที่เป็นขับสองระยะทางนะครับวิ่งได้เร็วสุดเนี่ยล็อกไว้ที่ประมาณสักหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับทาง Toyota นะครับก็มีการโชว์ในเรื่องของช่วงล่างของ Hilux Revo Rocco นะครับ Super Flex Suspension นี่อันนี้เป็นตัว cab ด้วยนะนะครับเป็น cab เปิดได้ ก็เห็นหมดเลยนะมาขึ้นยกให้เราดูแบบนี้ตั้งแต่ชุดเกียร์เพลา งานยึดต่างๆจริงมาดูได้เลยครับพื้นฐานวิศวกรรมพวกนี้นะครับ Z Edition Laser นะครับก็จะมีสติ๊กเกอร์มีสเกิร์ตให้นะครับ เจ็ดแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Hilux Revo เพราะตอนนี้เนี่ยคู่แข่งอย่าง Ford Ranger ยังไม่มีตัวเตี้ยเปิดออกมานะครับมีแต่ตัวสี่ประตูยกสูงเท่านั้น นะอันนี้ก็เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะครับประหยัดน้ำมันมีรถที่แบบเป็นรถแต่งสไตล์ racing นะครับนี่รถแข่งของเขานะครับ Toyota Gazoo Racing นะครับ นี่ลงสนามลง track นะครับ ก็มาแต่งอยู่ให้คุณได้เห็นกันนะครับ Toyota ก็พยายามที่จะทำเรื่องมอเตอร์สปอร์ตมาตลอดนะครับแล้วก็ต้องการที่จะโปรโมทแบรนด์ จี อาร์ ให้หนักๆเลยนะครับจึงมีการเปลี่ยนนะครับในเรื่องของการสื่อสารทางการตลาดภาพลักษณ์ต่างๆนะครับรถในเกรดต่างๆเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่า จะเป็นรถที่ จะต้องมี มีลายที่เป็นลายสปอร์ตอย่างเช่น จี อาร์ Sport เข้ามานะครับเห็นไหม Hilux Revo อย่างตัวเนี้ยนะครับ จี อาร์ Sport นะครับ แรงมากนะครับใส่เครื่อง สองจุดแปด ลิตรใส่เครื่องใหญ่นะครับแคมเปญโปรโมชั่นในงานเนี่ยมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันนะครับดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับพร้อมกับรับส่วนลดดอกเบี้ยพิเศษไม่ต้องใช้ผู้ค้ำประกันแต่ว่าก็มีเงื่อนไขนะครับ แล้วก็มีพวกแบบแคมเปญเพื่อบุคลากรทางการแพทย์นะครับส่วนลดเงินดาว สองหมื่น บาทนะครับแพ็กเกจบำรุงรักษา ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับมูลค่าสูงสุด สามหมื่น หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ อืม พวกนี้นี่ Veloz นะครับ รถใหม่ ที่คนไทยให้ความสนใจมากๆ Wireless Charge นะครับ พวงมาลัย multifunction นะอันนี้เป็นตัวรองเนี่ยดูจากหน้าจอเห็นนะ หน้าจอมันจะไม่ได้แบบเท่ากับตัวบนๆเขา ตอนนี้ก็คู่แข่งก็จะเป็น Xpander นะนะครับ มาแล้วเหมือนกัน เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ Veloz รุ่นหนึ่งที่ Toyota เอามาโชว์นะครับ ก็เป็นรถยนต์ อ่า Toyota e-Palette นะครับ ที่เขาเอาไว้ใช้ในช่วงโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ใช่ไหมฮะ จริงๆอ่ะรถมันถูก พัฒนาแล้วก็โชว์คอนเซปต์มาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วล่ะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นประตูสไลด์นะครับ เป็นแบบ รถยนต์ไฟฟ้านะครับ เน้นการโดยสารนะครับ ความเร็วไม่ได้สูงมากนักนะครับ แต่ว่าที่พิเศษคือมันเป็นยานยนต์ไร้คนขับนะครับ จะใช้คนควบคุมเอานะครับ เนี่ย อ่า ก็จะดูแบบว่า ขนาดก็ นะ ขนาดมันก็ไม่ได้แบบยาวมากนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับแบบสั้นนะฮะ อันนี้คือถ้าเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ เช่นใช้งานในสนามบินนะ ใช้งานในสถานที่ต่างๆที่มันเป็นพื้นที่จำกัดเนี่ย ผมมองว่าเออตอบโจทย์นะครับ อ่า นี่ข้างในก็จะโล่งๆนะครับ ประตูประตูอะไรพวกนี้จะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ เป็นยานยนต์อนาคตจริงๆ หน้าตามันเหมือนแบบนะ มีกล้องนะ มีไฟหน้าตาเหมือนแบบเหมือนตรงกล้องเป็นจมูก ตรงนี้เป็นปากอ่ะ เห็นไหมหน้าตามันจะยิ้มยิ้มเห็นป่ะ ไฟเหมือนเป็นตา เห็นไหมเนี่ยมันจะเหมือนมีปากด้วยนะ อ่า แล้วก็โลโก้ Toyota นะครับ อ่า ตัวฐานเนี่ยจะเป็นสีฟ้า บ่งบอกว่าเป็นยานยนต์ อี วี นะครับ อนาคตเราก็คงจะ ได้เห็นอะไรแบบนี้มากขึ้นแหละนะครับ